คลิปนี้อยากจะมาแนะนำที่พักสวยๆ วิวหลักล้าน แล้วก็สถานที่เที่ยวอันดับหนึ่งที่หมู่บ้านกรินเดลวัลด์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ที่พักวิวหลักล้านที่อยากแนะนำเลยคือโรงแรม Romantik Hotel Schweizerhof Grindelwald ที่เนี่ยห้องพักสวยมากๆ เรียกว่าสวยตั้งแต่ห้องเริ่มต้นไปถึงห้องระดับท็อปที่แพงที่สุด ภายในห้องพักก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เข้าพักได้แบบสบายๆ นอกจากที่ห้องพักจะสวยแล้วค่ะ เรายังสามารถชมวิวสวยๆของภูเขาไอเกอร์ได้เต็มตา วิวสวยหลักล้านที่มองทั้งวันก็ไม่เบื่อเลย และในส่วนของอาหารเช้าคือมีให้บริการแบบจัดเต็มอร่อยแล้วก็มีให้เลือกเยอะ ภายในโรงแรมค่ะ จะมีทั้งห้องอาหารบาร์ห้องอเนกประสงค์ทำกิจกรรม มีสระว่ายน้ำในร่มสปา แล้วก็ที่แปลกไม่เหมือนใครเลยคือมีลานโบว์ลิ่งแบบโบราณอีกด้วย ห้องนี้คือเก๋แล้วก็แปลกมากๆ และการเดินทางค่ะก็ถือเป็นหนึ่งจุดเด่นของโรงแรมนี้ค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้สถานีกรินเดลวัลด์เลย เรียกว่าเดินจากสถานีแค่ ห้า นาทีก็ถึงโรงแรมแล้วค่ะ และในส่วนที่เที่ยวอันดับหนึ่งที่หมู่บ้านกรินเดลวัลด์เนี่ยเรายกให้กับกรินเดลวัลด์เฟียสเลย ถือว่าเป็นการไปเที่ยวที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆและคุ้มสุดๆ เริ่มต้นตั้งแต่การนั่งกระเช้าขึ้นไปก็คุ้มแล้วค่ะเพราะว่าชมวิวสวยตลอดสองข้างทางเลย วิวสวยมาหลุดไปอยู่ในภาพวาดเลยจริง ๆ และกิจกรรมด้านบนก็มีให้เราเลือกเล่นหลากหลายไม่ว่าจะเป็น First Cliff Walk ทางเดินริมหน้าผาที่มีความยาวประมาณ สามร้อย เมตร พร้อมกับจุดชมวิวที่ออกไปเหนือหุบเขา First Flyer กิจกรรม zipline ที่ทำให้คุณเหินฟ้าด้วยความเร็วที่น่าตื่นเต้น First Glider จะเป็นการเปิดประสบการณ์การบินร่อนค่ะที่ทำให้รู้สึกเหมือนเราแบบเป็นนกอินทรีเลย และนอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมอื่นอีกเพียบให้เราได้เล่นกัน แต่สำหรับใครที่ไม่ถนัดเล่นกิจกรรมเนี่ยก็สามารถขึ้นไปชมวิวขึ้นไปถ่ายรูปกันได้ค่ะ ด้านบนเนี่ยต้องบอกว่าวิวสวยแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยค่ะ นอกจากนี้ด้านบนก็ยังมีร้านอาหารคาเฟ่ให้เรานั่งชิลนั่งชมวิวสวยๆอีกด้วย สามารถนั่งจิบกาแฟทานอาหารอร่อยๆกับบรรยากาศสุดพิเศษ ก็หากใครมาที่หมู่บ้านกรินเดลวัลด์เนี่ยแนะนำไม่อยากให้พลาดกับที่พักดีๆแล้วก็วิวสวยๆที่นี่ค่ะ และยังมีกิจกรรมสนุกๆที่กรินเดลวัลด์เฟียสกันด้วย เรียกว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ